โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ ปั้มผู้ติดตามของ ไอ จี นะครับ ปั๊มผู้ติดตาม Instagram นะ ใคร ใครสนใจปั๊มนะครับ ก็ให้มาที่หน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า like-kem นะครับ ก็จะเจอเว็บไซต์ของ LIKE-KM ด้านบนสุดนะครับ ก็ทุกคนสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ อ่าหลังจากเรามาหน้านี้แล้วนะ ใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งครับผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบนะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับ งั้นจะสามารถสมัครได้นะครับ นี่นะ กดเข้าไปรอบนึงครับ แล้วก็สมัครสมาชิกได้เลยนะ หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่มาใส่ในสองช่องนี้นะครับ แล้วก็จดจำรหัสไว้ด้วยนะ แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ อ่าหลังจากเรามาหน้านี้แล้วนะ ก็ให้ทุกคนไปดูคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้ครับ จะมีหมวดหมู่ให้เลือกนะ Face ไอ จี TikTok YouTube นะครับ ก็สามารถเลือกดูได้นะครับ ผมจะเลือกเป็น ไอ จี บริการแนะนำของ LIKE-KM นะครับ กดเข้าไปนะ แล้วก็เลือกบริการอีกรอบนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ติดตามนะ ห้าสิบเจ็ด บาทต่อ หนึ่งพัน ผู้ติดตามนะครับ ถูกมากนะครับ ตัวนี้กดเลือกได้เลยนะครับ อ่า ในส่วนของคำอธิบายก็ให้ทุกคนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ตรงนี้ ลิงก์นะครับ วิธีการลิงก์ก็ให้ไว้หน้า ไอ จี ของตัวเองได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมเปิด ไอ จี ของเราเป็นสาธารณะด้วยนะครับ งั้นจะไม่สามารถปั๊มได้นะผมเปิดแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนคัดลอกลิงก์ด้านบนมานะครับ คัดลอกเสร็จเอามาวางโซ่ของลิงก์ครับนี่นะ อันนี้ก็เป็นมาที่เราต้องการเพิ่มนะครับ ผมจะ test สักหนึ่งร้อยผู้ติดตามนะครับ หนึ่งร้อยผู้ติดตามก็ห้าบาทเท่านั้นครับ ถูกมากนะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะ อ่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ รหัส สี่เก้าศูนย์ห้า นะ วิธีเช็คสถานะนะครับ ก็ไปที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เช็คสถานะ จะมีสถานะบอกอยู่ครับ ตัวแรกที่เราสั่งซื้อล่าสุดไปนะครับ สถานะก็รอดำเนินการอยู่ครับ ก็ให้ทุกคนสามารถรอผู้ติดตามขึ้นได้เลยนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของเครดิตนะครับ ใครที่ไม่เครดิตก็สามารถ เติมเงินก่อนครับ ตรงนี้จะมีช่องทางสามช่องทางให้เลือกนะครับสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะ แล้วก็ TrueMoney Wallet แล้วก็ซองเปา Wallet นะครับ ใครสะดวกช่องทางไหนสามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นบริการทั้งหมดของเว็บไซต์ก็สามารถมาเช็คได้ที่นี่ก็จะมีพวก rate ราคาขั้นต่ำสูงสุดบอกทุกบริการนะครับ ก็สามารถมาเช็คได้นะ นี่ก็จะเป็นการติดต่อมินนะครับ สามารถติดต่อมินผ่านทางตรวจนะครับ หรือว่าหน้าเว็บไซต์นะ สามารถแจ้งแต่เงินไม่เข้ายอดไม่ขึ้น ก็สามารถแจ้งแอดมินได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ อันนี้ผมก็มีผู้ติดตามว่าสามสิบเจ็ดคนนะครับเดลี่ทุกรอบนะ อ่ามันจะทยอยขึ้นแล้วนะครับ นี่นะ นี่นะครับ เมื่อกี้มีร้อยสามสิบเจ็ดขึ้นมาสามคนละ อ่า มันก็จะทยอยขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันขึ้นเยอะกว่านี้นะครับ โอเคผมก็ตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนแรกก็มีประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคน ตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น สองร้อยสามสิบเจ็ด คนแล้วนะครับนี่นะ ไม่ถึง สองสาม นาทีนะครับ ยอดก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะ อ่า ก็สามารถเช็คได้ดูเช็คได้นะครับ ตรงนี้จะมีการแจ้งเตือนบอกนะ สำหรับใครที่ต้องการเพิ่ม ผู้ติดตามของ ไอ จี นะครับ แบบง่ายๆราคาไม่แพงนะครับ ก็สามารถค้นหาคำว่า LIKE-KM ใน Google ได้เลยครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะ วันนี้ก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ